ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie inverter ยี่ห้อ Apple Green รุ่น สองพัน วัตต์นะครับ เป็นตอนที่ สี่ ของงานซ่อม grid tie ตัวนี้นะครับ เพราะว่าซ่อมมาแล้ว สาม ตอน ยังไม่จบนะฮะ คาดหวังว่า น่าจะปิดงานในตอนที่ สี่ นี้นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใด ที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูคลิปซ่อมตั้งแต่ตอนแรกตอนที่หนึ่ง ก็ลองย้อนไปดูคลิปดูนะครับ จะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปของ grid tie ตัวนี้นะฮะ ก็ นะครับ แต่เดิมมานั้นตอนที่หนึ่งคืออาการเปิดไม่ติดนะฮะ ตรวจเช็คพบอุปกรณ์เสียหายค่อนข้างเยอะ นะฮะ มีไดโอด มี MOSFET นะครับ จนมาถึงตอนที่สามเนี่ยก็ เปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทดลองเครื่องแล้ว ตัวเครื่อง สามารถรันได้นะฮะ สามารถรันได้ผลิตไฟได้แต่ว่ายังไม่เป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากตัวหม้อแปลง switching มีเสียงครางนะครับ แล้วก็ ผลิตไฟออกมาได้ ไม่เต็มร้อย ไม่เต็มที่ พูดง่ายๆว่าไม่สมบูรณ์ นะครับ ก็ได้ทำการตรวจเช็ค ไล่ตรวจเช็คอีก อ่า จนต้องถอดเครื่องที่ผมใช้งานคือรุ่นเดียวกันนี่แหละ ออกมาทำการวัดเทียบสัญญาณ นะฮะ วัดเทียบสัญญาณในจุดต่างๆ นะครับ ก็มาเจอว่า สัญญาณตรง ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวเนี้ยนะฮะ ถอดออกไปแล้วนะของเก่า ตัว character นะฮะ ใช้ Component Tester ในการตรวจวัดเทียบนะครับ ตัว character ของ ไอ ซี มันไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างเครื่องที่ผมใช้งานที่มันเป็นปกติเนี่ยกับเครื่องที่มีปัญหาตัวเนี้ย ผมก็เลย จากการเปลี่ยน ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวใหม่ แล้วก็มาวัดเทียบใหม่ character ก็ยัง ยังแตกต่างกันอยู่นะครับ ก็เลย อ่าเอา ของเก่าของที่มันติดเครื่องมาเนี่ยมาดู เอ่อปรากฏว่า ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ไอตัว ที่ มันไม่เสียกับไอที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยมันคนละเบอร์กัน นะครับ อ่าซึ่ง มันก็เป็นความผิดพลาด ของผมเองที่ผมไม่ได้ดูเบอร์ตั้งแต่แรก ก็คาดว่ามันน่าจะใช้เบอร์นี้แหละ เพราะว่า grid tie โดยส่วนใหญ่เลยมันจะใช้ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เบอร์ อ่า ยู ซี สามแปดสี่หก ดี ดับเบิลยู ผมก็เอาเบอร์นี้ใส่เลย คือไม่ได้ดูของเก่าว่ามันใช้เบอร์อะไร ก็เลยเป็นความผิดพลาด ของผมเองนะครับ ซึ่งดูเบอร์แล้วนะฮะ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ของรุ่นนี้ใช้เบอร์ ยู ซี ซี สามแปดศูนย์หก ดี ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งเบอร์เนี้ย ผมก็ไปพยายามหาซื้อในไทยนะ คือมันมีอยู่ร้านหนึ่งที่ที่ลงขายไว้ ผมก็ไปกดสั่งซื้อนะครับเจ้าของร้านก็บอกว่า ตอนเนี้ยของมันหมดนะฮะ ก็เลย ไม่ได้ของในไทยก็เลยต้องไปสั่งมาจาก Lazada นะครับ ร้านที่อยู่ในจีน ก็ลองพยายามไปหานะ ไอ ซี เบอร์นี้หายากมากนะครับ ซึ่งไอ ไอเบอร์ที่ใช้ทั่วไปอ่ะนะฮะ ยู ซี สามแปดสี่หก เนี่ย เยอะมากในไทยก็มีขายตัวหนึ่งไม่กี่บาทตัวไม่ถึงร้อยนะฮะ ไอ ซี เบอร์นี้ ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ ไอ ยู ซี ซี สามแปดศูนย์หก เนี่ย หายากมาก แล้วก็ร้านในจีนบางร้านนี่ขายแพง ราคาแพงก็บอกว่าแพงโคตรนะฮะ ตัวหนึ่งสองร้อยกว่าสามร้อยบางร้านขายตัวถึงห้าร้อยก็มี ผมก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันมันแพง ก็มีอยู่ร้านหนึ่งนะครับ อ่า ที่ลงขายไว้ไม่แพงนะฮะ แต่ว่ามันเป็นเบอร์อ่าเบอร์ที่ เป็นอีกเบอร์หนึ่ง แต่ว่าเป็นสเปคเดียวกันอ่าใช้ ใช้แทนกันได้นะครับ ก็คือเป็น ยู ซี ซี สองแปดศูนย์หก นะฮะ สองแปดศูนย์หก กับ สามแปดศูนย์หก ซึ่งผมไปไล่ดูสเปคและสเปคมันก็เป็นสเปคเดียวกัน แต่ค่าพารามิเตอร์บางอย่างที่ แตกต่างกัน บางบางอย่างแต่ใช้แทนกันได้นะครับ ใช้แทนกันได้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไล่เทียบสเปคดูแล้วนะครับ ก็ได้เบอร์นี้มานะ ยู ซี ซี สองแปดศูนย์หก ใช้แทนกันได้ จะแทนกันได้หรือเปล่านั้น เดี๋ยว ติดตั้งเข้าไปเดี๋ยว รู้นะฮะ แต่ว่าตามสเปคเนี่ยมันแทนกันได้นะครับ ก็คาดหวังว่า อี พี นี้น่าจะปิดงาน ของ grid tie ตัวนี้ได้ ก็เดี๋ยวผมจะติดตั้ง ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เข้าไป นะครับ จะได้หรือไม่ได้นั้น ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ครับก็ติดตั้งตัว ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เสร็จเรียบร้อย ครับก็ ลองวัดสัญญาณที่ขา ซี ที ของ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ความถี่ ก็เป็นปกติแล้วนะครับ ซึ่ง ในตอนแรกที่วัดที่ใช้ ไอ ซี เบอร์ ยู ซี สามแปดสี่หก ความถี่ตรงนี้ได้ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะฮะ ซึ่งเป็นความถี่ที่สูงมาก เพราะ ไอ ซี มันไม่ตรงเบอร์นะครับ พอใส่ ไอ ซี เบอร์ ยู ซี ซี สองแปด สองแปดศูนย์หก เข้าไปนะฮะ ความถี่ก็ กลับมาเป็นปกตินะครับ อยู่ที่ สี่สิบสอง อ่า สี่สิบสองจุดสอง ครับ เป็น อ่า ตรงนี้เป็นความถี่สามเหลี่ยมนะ ความถี่ฟันเลื่อยนะฮะ ก็เป็นปกติแล้วนะครับ ก็คาดว่า มันน่าจะ ปกติ น่าจะรันได้ปกติแล้วแหละนะ มาลุ้นกัน ยังไม่ได้ลองเลยนะ ก็ลองลุ้นไปพร้อมๆกันเลย คาดหวังว่า อี พี นี้น่าจะปิดงานได้ ใช้แรงดัน หกสิบ โวลต์นะครับ อ่า หกสิบ โวลต์ สูงสุดเลย เพราะว่า grid tie รุ่นนี้เป็นรุ่นที่รองรับแรงดัน สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ โวลต์นะฮะ ต้องใช้ แรงดันสูงสุดที่ power supply ของผมจ่ายได้นะครับ เดี๋ยวจะกดจ่ายไฟเข้ามา อ่า ลองดูว่ามันจะมีเสียงครางของหม้อแปลงอีกหรือเปล่านะครับ อ่ะ เอาเลย กระแสอยู่ สาม แอมป์นะฮะ เอาไว้เท่านี้ก่อน จ่ายไฟ อ่ะ พอจ่ายไฟปุ๊บตัว grid tie ก็ ทำงานเลยนะรุ่นนี้ อ่า แต่ตัดไปแล้วเพราะอะไรเอ่ย อ่ะ ทำงานแล้ว มันแรงดันมันอาจจะตกนะ เพราะว่าไฟ ที่ จ่ายเข้า grid tie อาจจะต่ำไปหน่อยนึง ในตอนแรกที่มันมันทำงานมันดึงไฟตกแล้วมันตัดนะ ตอนนี้กลับมารันแล้วนะครับ กำลังวัตต์นะฮะ ออกปกติแล้วนะครับ กระแส สาม แอมป์ ตัว grid tie เงียบกิ๊บไม่มีเสียงคางจี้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 แล้วที่แกน switching ไม่มีเสียงคางแล้วนะครับ อ่านี่นะฮะ เงียบเลยนะครับ แสดงว่า ตอนนี้ปกติ น่าจะปกติทุกอย่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง เพิ่มกระแสขึ้นไปที่ สิบแปด แอมป์นะครับ จะดูว่ากำลังวัตต์ จะปกติหรือเปล่าที่ สิบแปด แอมป์เนี่ยที่ผมเคยเทสเครื่องปกติมันอยู่ที่ แปดร้อย กว่าวัตต์นะฮะ สิบแปด แอมป์ กำลังวัตต์ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆมันขึ้นเร็วนะ ถ้าเราตัดเราตัดไฟแล้วก็จ่ายใหม่เนี่ยขึ้นปื๊ดเลย ไม่ต้องรอช้าขนาดนี้ ลองดูนะ นี่ขึ้นไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะ แปดร้อย เก้าร้อย วัตต์นะครับ ปกติแล้วนะฮะ เก้าร้อยสิบห้า วัตต์ ดึงพลังงาน ทาง Input อยู่ที่ หนึ่งพัน กับเจ็ด วัตต์นะฮะ เก้าร้อยสิบห้า วัตต์ ลองคำนวณประสิทธิภาพดูได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ตอนนี้ ไม่นิ่งแล้ว เดี๋ยวลองคำนวณประสิทธิภาพดูหน่อยนึง นิดนึงนะครับ ผมตัดการทำงานไปก่อน เดี๋ยว power supply พัง เก้าร้อยสิบห้า วัตต์กับ หนึ่งพัน กับ แปด วัตต์เนาะ เอา เก้าร้อยสิบห้า ตั้ง หารด้วย หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด เปอร์เซ็นต์เท่ากับ ประสิทธิภาพได้อยู่ที่ เก้าสิบ จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคฮะ ปกติแล้วนะครับ อ่า ซึ่งในตอนที่มีปัญหาเนี่ย ผมลองคำนวณแล้วมันอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งเครื่องปกติได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกใน ในคลิป อ่า ใน ในตอนที่สามว่ามัน มันประสิทธิภาพมันเหลือแค่ คือมันแตกต่างกัน อ่า กับตัวปกตินะฮะ ลองดูอีกทีหนึ่ง พอมีไฟ ดี ซี เข้าปุ๊บทำงานเลยแล้ววัตต์ขึ้นเร็วมากนะครับ ค่อนข้างเร็วมาก นะฮะ นี่นะฮะ อยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวเครื่องเงียบนะฮะ ไม่มีเสียงอะไร ดังออกมาทั้งสิ้นนะครับ ทำงานเงียบเลย โอเค ก็เป็นปกติแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาซ่อมมาอย่างยาวนานเกือบครึ่งเดือน นะฮะนิ่งๆเลยนะฮะ แต่นิ่งนานไม่ได้เดี๋ยว power supply ผมจะ กลับบ้านเก่า อ่า power supply มันสเปคมัน สิบแปด แอมป์ เราอัดสูงสุดเนี่ยมันได้พวกนี้เอาไว้ test งานนะ test test งาน อ่าไม่ได้มีไว้ลากแบบยาวๆนะฮะ ก็ถ้าเรา test นานๆมันมีโอกาสที่จะพังได้ อ่าลดโฆษณาแตงโมท่านใดจะกินแตงโมบ้างนะฮะ แตงโมมาขายหน้าบ้าน ลองดูอีกทีแล้วกัน อ่าเห็นไหมครับ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เก้าร้อยหกสิบหก วัตต์นะ แล้วแต่บางจังหวะนะ บางที ขึ้นไปถึงเก้าร้อยวัตต์ อ่าก็ขึ้นอยู่กับ ว่าตัว power supply ด้วยนะการจ่ายไฟ กระแสเพราะว่ามันมันเต็มที่ของมันแล้วนะฮะ เนี่ยเก้าร้อยแปดวัตต์แล้วแต่บางจังหวะที่เรากดจ่ายไฟออกไปเก้าร้อยเจ็ดวัตต์เก้าร้อยแปดวัตต์ นะครับ power supply จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งพัน กับเก้าร้อยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเก้าเกือบ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อยสิบวัตต์กับ หนึ่งพัน เกือบเก้าประมาณเกือบ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยว ผมเก็บรายละเอียดต่างๆก่อน นะมันมีบางจุดที่บัดกรีไว้อันนี้คาไอลวด บัดกรีไว้เพื่อที่จะเอาออสซิโลสโคปจับนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดความเรียบร้อย ของจุดต่างๆล้างบางจุดบัดกรีไว้ยังไม่ได้ล้าง แต่เดี๋ยวมาสรุป กันอีกทีหนึ่งตอนตอนท้ายนะฮะว่าตัวนี้มีอะไรเสียหายบ้างนะครับ แก้ไขอะไรบ้าง ครับก็เก็บรายละเอียดในจุดต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุป งานซ่อมตัวนี้กันหน่อยนึงนะฮะ Grid Tie Inverter Apple Green รุ่น สองพัน วัตต์นะครับ อาการเสียมาเปิดไม่ติดนะฮะตรวจเช็ค นะครับ มี MOSFET นะฮะ MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ช็อตอยู่สองตัวนะครับ อ่า ก็ได้ทำการเปลี่ยน MOSFET นะฮะแล้วก็ทำการตรวจวัด พบว่ายังมีการช็อตอยู่นะฮะตรวจเช็คพบ อ่า ไดโอดนะฮะไดโอด อ่าไดโอด fast ฝั่ง high volt นะครับ เสียอยู่อีก อ่านานแล้วกี่ตัวหกตัวเจ็ดตัว มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมก็จำไม่ได้นะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกตัวเนาะน่าจะหกตัวนะครับ ไดโอด หกตัวนะครับ เปลี่ยน ไดโอดเปลี่ยน MOSFET แล้วจ่ายไฟเข้าเครื่องยังเปิดไม่ติด นะครับตรวจเช็คพบ ชุดจ่ายไฟเลี้ยง นะเป็นบอร์ด switching เล็กๆตัวนี้นะฮะ ชุดจ่ายไฟเลี้ยงสิบสองโวลต์ ช็อตนะครับ อืม ก็ จากการซ่อมชุดจ่ายไฟเลี้ยงจนเครื่องเปิดติด จะทดลองเครื่องนะฮะ จ่ายไฟ ดี ซี เข้ามา ปรากฏว่า ดี ซี Input Short อีกนะครับตรวจเช็คพบมี MOSFET ทางฝั่ง Converter Short นะ พบ MOSFET ทางฝั่ง Converter Short นะครับ เปลี่ยน MOSFET จ่ายไฟเข้ามาจ่าย ดี ซี จ่าย เอ ซี ทดสอบรันเครื่องเครื่อง ไม่รัน นะครับเครื่องไม่รัน ตรวจเช็ค พบ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะ พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ที่เปลี่ยน อยู่ใต้ปริ้นนะครับ ช็อตอีกหนึ่งตัว นะครับ ก็เครื่องนี้ ช็อตเสียหายหลายส่วนเลยนะฮะช็อตเสียหายหลายส่วนแล้วก็มาติดเสียเวลาตรง ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ตรงเบอร์อีกนะต้องสั่งอะไรรอสั่งอะไรจาก จีนอีก เจ็ดวันหรือแปดวันก็ จนถึงตอนนี้นะครับ ซ่อม เสร็จเรียบร้อยสามารถกลับมา ทำงานได้ปกติแล้ว ใช้เวลาซ่อมเกือบเกือบครึ่งเดือนนะฮะ เพราะว่ามันเสียหายค่อนข้างเยอะแล้ววงจร พวกนี้อย่างที่ผม อ่าบอกว่า ผมซ่อมแต่รุ่นเล็กๆนะครับ ซึ่งวงจรรุ่นเล็กๆ หนึ่งพัน วัตต์ หกร้อย วัตต์ หนึ่งพัน วัตต์ กิจเงินกิจแดงในวงจรผมคุ้นเคยดีแต่รุ่นแบบเนี้ยนะฮะก็คือไม่ค่อยได้ซ่อม ไม่คุ้นเคยวงจรต้องมามานั่งไล่วงจรค่อนข้างที่จะเสียเวลาหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ ถ้าเรา พยายามจริงๆ มันก็สามารถซ่อมซ่อมได้นั่นแหละอยู่ที่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนนะครับเหมือนตัวกิจฟ้า หนึ่งพัน วัตต์ของเพื่อนสมาชิกตัวนั้นก็ใช้เวลา ตรวจเช็คร่วมสิบวันเหมือนกัน ก็ จริงๆถ้าถอดใจ ถอดใจแต่แรกนะฮะ ถ้าถอดใจ เลิกซ่อมก็ไม่สำเร็จแต่ผมไม่ถอดใจนะครับผมก็พยายามนั่งไล่นั่งเช็ค จนเจอจุดที่เสียนะฮะก็ทำให้สามารถซ่อมสำเร็จได้ ก็คือไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่า ใช้ความพยายาม คือผมก็ไม่ได้มีความเก่งใน ด้าน การซ่อมสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ใช้ความพยายามนะใจเย็นหาจนเจอจุดเสียนะครับ ถ้าช่างที่เก่งจริงๆนะครับ เขาไม่ต้องใช้เวลาซ่อมนานขนาดนี้นะฮะ ซ่อมไม่กี่นาทีก็เสร็จแต่ผมไม่เก่งนะครับผมไม่เก่งก็เลยใช้เวลานานหน่อยนึงกว่าจะเจอจุดเสีย คือใช้ความพยายามมากกว่านะฮะ มาก็ปิดงานนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเทส ก่อนปิดคลิปนะฮะก็ ใช้ power supply สองตัวอนุกรมกัน power supply ที่ผมมีนะครับจ่ายแรงดัน ตัวละสี่สิบห้าโวลต์ ตัวละสี่สิบห้าโวลต์ เนี่ยครับสี่สิบห้า สี่สิบห้า สองตัวอนุกรมกันได้เก้าสิบโวลต์ผ่านตัวนี้มันเป็นไดโอดนะผมต่อผ่านไดโอดไว้ นะครับ เพื่อไม่ให้บางทีมันมีอนุกรมกันแรงดันตีกลับย้อนกลับนู่นนี่นั่นนะฮะก็เลยต่อผ่านไดโอดเมื่อต่อผ่านไดโอดแล้วแรงดันจะเหลือประมาณ แปดสิบเก้าโวลต์เนาะประมาณแปดสิบเก้าโวลต์นะครับ เพราะตัว grid tie แต่มันรับได้สูงสุดเก้าสิบตัวเนี้ยนะฮะ เนี่ยแปดสิบเก้าจุดสอง มันผ่านผ่านไดโอดด้วยนะครับตัวนี้ ไฟเกินไม่พังนะไฟเกินไม่ทำงานนะครับแต่ว่ารุ่นเนี้ย แปดสิบเก้านี่พังนะครับถ้าจ่ายไฟเข้ามาแปดสิบเก้าโวลต์นะสำหรับรุ่นนี้นะที่รองรับได้ถึงเก้าสิบโวลต์จ่ายไฟแปดสิบเก้าโวลต์ เปิดรันเครื่องเครื่องพังนะครับ ห้ามเกินแปดสิบ คือแรงดันห้ามเกินแปดสิบห้านะฮะคือสเปคเก้าสิบโวลต์ก็จริงเพราะว่าผมลองมาแล้วพังหลายหลายหลายคน อ่าที่ส่งมาซ่อมเนี่ยพังเพราะแรงดันเกิน เกินเก้าสิบโวลต์คือไม่เกินอ่ะอยู่ประมาณแปดสิบแปด แปดสิบเก้าโวลต์เนี่ยพังแล้วนะครับเพราะเฟสช็อตสำหรับรุ่นนี้นะแต่ตัวนี้ไม่เป็นไรถ้าเกินมันจะ มันจะ protection คือไม่ทำงานนะครับไม่พัง อ่ะก็ตอนนี้ผมจ่าย ดี ซี มาแล้วเดี๋ยวทดสอบจ่าย เอ ซี นะครับ ก็เต็มสเปคของ power supply นะได้อยู่เท่าไหร่น่าจะประมาณพันกว่าวัตต์ อ่ะจ่าย เอ ซี เข้ามา ปึ๊บเริ่มรันนะ อ่ะเริ่มรันแล้วดูจอนู้น ดึงจน power supply ตัดเดี๋ยวรอ รออีกแป๊บหนึ่งรอมันรันขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะรันแล้วมันดึงกระแสจน power supply ตัดไปเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยประมาณ ประมาณพันกว่าวัตต์ อ่ะจริงๆมันน่าจะเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองตัดไฟแล้วลอง อ่าเปิดใหม่ จริงๆมันน่าจะได้เยอะกว่านี้ รออีกรอบหนึ่ง เริ่มรันแล้ว ได้อยู่ หนึ่งพัน ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย นะจริงๆมันน่าจะดึงกระแสผมตั้งกระแสไว้ สิบแปด แอมป์ น่าจะดึงเยอะกว่านี้นะ นี่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ที่ หน้าจอของตัวเครื่องนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ที่มิเตอร์ นะครับ อ่าจริงๆแล้วมันน่าจะตรงกันแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีไฟเอาไฟ ไปเลี้ยงอ่าภาค ไฟเลี้ยงภาค switching อะไรพวกนี้ด้วยก็วัตต์มันเลยอาจจะได้น้อยกว่า ตัวมิเตอร์นะนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อันนี้โชว์ หนึ่งพันสองร้อย ครับก็ โอเค สามารถ ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ไม่มีเสียงคางเสียงอะไรแล้วตัวหม้อแปลง ครับก็ใช้เวลาซ่อมกันมาอย่างยาวนานสำหรับ grid tie inverter ตัวนี้นะครับ ตอนนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วก็ เดี๋ยวประกอบส่งงานลูกค้าถ้าไม่ติดอะไรนะครับวันนี้วันอาทิตย์ถ้า ขนส่งเปิดก็ อาจจะส่งกลับให้ลูกค้าภายในวันนี้เลยนะครับตอนนี้กี่โมงละเที่ยงก็ยังพอมีเวลาส่งทันอยู่ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับเข้ามาติดตามชมคลิปต่างๆในช่อง One Rifle DIY นะครับ ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัย เพื่อนๆทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ